Honda จัดใหญ่ไฟกระพริบเตรียมเปิดตัว Accord โฉมใหม่ คาดราคาทะลุ Tesla Model 3 ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงกำลังตื่นตาตื่นใจกับรถไฟฟ้าอย่าง Tesla ที่ป๋าอีลอนยอมเคาะราคาออกมาได้เย้ายวนใจ จนอาจจะเขี่ยเจ้าตลาดรถเก๋ง D-Segment จากค่ายญี่ปุ่นได้สบายๆแต่ล่าสุดแว่วๆมาว่าฝั่งค่าย H จากแดนประดิบกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์เด็ดเปิดตัวรถยนต์คันใหม่ในบ้านเราเร็วๆนี้ สุดจะมีสเปคแรงสู้รถไฟฟ้าได้แค่ไหน และราคาจะน่าคบหาจนอยากเป็นเจ้าของหรือไม่ วันนี้ที่สุดจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ดูกัน หลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลทั่วทุกมุมโลกสรุปคร่าวๆได้ว่า All-New Honda Accord โฉมล่าสุด Generation ที่ 11 สเปคอเมริกา จะมีให้เลือกถึง 6 รุ่นย่อยจากขุมพลัง 2 แบบ แบบแรกจะเป็นเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบเทอร์โบ แบบเดียวกับ Civic ในบ้านเรา ส่วนเครื่องบล็อกที่ 2 จะเป็นเครื่องเบนซินไฮบริด iMMD Gen ที่ 4 ขนาด 2 ลิตร 4 สูบ ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังรวมสูงสุด 207 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 335 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ส่งกำลังไปยังล้อคู่หน้า ซึ่งหากเทียบกับขุมพลังไฮบริด Gen 3 โฉมปัจจุบันที่กำลังจะตกรุ่นในไทย ซึ่งมีพละกำลังรวมอยู่ที่ 215 แรงม้า จะเห็นว่าขุมพลัง Gen ใหม่ล่าสุดจะมีแรงม้าน้อยกว่าเก่าถึง 8 แรงม้า เอ้า ไงน้อยลงซะอย่างนั้น ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ทาง EPA ของอเมริกาได้ประกาศตัวเลขของ Accord ตัวใหม่ออกมาแล้ว โดยรุ่น e:HEV จะมีอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 21.68 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการขับขี่ในเมือง และ 20.41 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการขับขี่ทางไกลบนถนนไฮเวย์ มิติตัวรถของ Accord โฉมใหม่จะมีความยาว 4.97 เมตร กว้าง 1.862 สูง 1.45 และมีระยะฐานล้อยาว 2.83 เมตร หากเทียบกับรุ่นก่อน Gen 10 จะเห็นว่าโฉมใหม่จะยาวขึ้น 7.6 เซน ส่วนความกว้าง ความสูง และระยะฐานล้อจะพอๆกับรุ่นเดิม ดีไซน์ภายนอกรอบนี้ทางค่ายขอฉีกความหรูหราจากรุ่น Gen 10 หันมาเน้นการออกแบบให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ทั้งตัวสเกิร์ตข้างและชายกันชนล่างที่ใช้วัสดุสีดำ ไฟหน้าแบบ LED รมดำทรงเรียวยาว เชื่อมกับกระจังหน้าดีไซน์หกเหลี่ยม ลดเส้นโค้งเว้าทำให้บริเวณด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย แต่ยังคงกลิ่นอายความภูมิฐานเหมาะกับรถประจำตำแหน่งผู้จัดการจริงๆนะเนี่ย แถมไฟท้ายยังเป็นแบบ LED ยาวซ้ายจรดขวา พร้อมล้อที่มีให้เลือกถึง 2 ขนาด ทั้ง 17 และ 19 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย พอเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสารก็จะรู้สึกว่าดีไซน์ภายใน Accord รุ่นใหม่นี้ น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Civic เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือออปชันที่อัดมาให้แบบจัดเต็มสมกับเป็นเก๋งรุ่นพี่ ไม่ว่าจะเป็นจอมาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด 10.2 นิ้ว จอกลาง Infotainment แบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว และชุดเครื่องเสียงสุดกระหึ่มจาก Bose Premium Audio พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่ง แถมยังรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายไม่งกค่ายกันเลยทีเดียว ที่พีคที่สุดคือระบบ Infotainment ของ Accord รุ่นใหม่นี้ จะเป็นรุ่นแรกที่ Honda เพิ่มระบบ Google Built-in ที่มีฟีเจอร์มากมาย แต่ยังสามารถใช้ระบบของ Google ได้เต็มที่ และตัวรถยังรองรับการอัปเดตผ่านระบบ OTA หรือ Over the Air ได้อีกด้วย แน่นอนว่าเป็นถึงค่ายยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ก็ต้องไม่ธรรมดาตามสไตล์รถสเปคนอกอยู่แล้ว โดยรอบนี้ตัวระบบจะทำงานผ่านกล้อง 2 ตัวที่มีมุมกว้าง 90 และ 120 องศา ส่วนระบบเด่นๆ ที่ไม่น่าจะได้เห็นในสเปคไทย ก็จะมีระบบเตือนมุมอับสายตา Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow ทำงานตั้งแต่ความเร็ว 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Lane Keeping Assist ที่ทำงานได้ขณะรถติด ระบบเตือนป้ายจราจร และถุงลมนิรภัยมากถึง 10 ตำแหน่ง ก่อนที่เราจะพาไปเทียบข้อมูลเด็ดกับ Tesla แบบจัดเต็ม ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ราคาของ Accord Gen 11 ในอเมริกาจะอยู่ที่ 27,295 ถึง 37,890 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 894,000 ถึง 1,240,000 บาท แพงกว่าโฉมเดิมประมาณ 26,000 บาท ในขณะที่ราคารถไฟฟ้าอย่าง Tesla Model 3 ในอเมริกา จะอยู่ที่ 43,990 ถึง 53,990 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,440,000 ถึง 1,769,000 บาท ถือว่า Accord ในอเมริกาถูกกว่าโมเดล 3 ชัดๆเลยนะเนี่ย แต่ถ้าหากเทียบราคาในบ้านเรากับ Accord โฉมปัจจุบัน ที่มีราคาอยู่ที่ 1,499,000 ถึง 1,799,000 บาท Tesla Model 3 ป๋าอีลอนเคาะราคาขายออกมาที่ 1,759,000 ถึง 2,309,000 บาท ราคาเหลื่อมกันอยู่เล็กน้อย หาก Honda นำ Accord โฉมใหม่เข้ามาขายจริง ก็พอจะคาดการณ์ได้ว่า ทางค่ายอาจจะบวกราคาเพิ่มจากรุ่นเดิมราวๆ 30,000 ถึง 50,000 บาท และอาจทำให้ Accord รุ่นท็อปสุดแพงกว่าโมเดล 3 รุ่นเริ่มต้นมากขึ้นไปอีกก็เป็นได้ ต้องมารอดูกันว่าทางฝั่ง Honda ประเทศไทยจะมีไม้เด็ดอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า และจะยอมใจป้ำอัดออปชั่นในสเปคไทยแบบจัดเต็มเพื่อต่อกรกับรถไฟฟ้า Tesla หรือไม่ หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมเมื่อไหร่ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ได้รู้กันแน่นอน ถ้าถามว่า 2 คันนี้คันไหนเจ๋งกว่ากัน อาจจะต้องขออธิบายก่อนว่ารถทั้งคู่เป็นรถที่มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะในแง่ของดีไซน์ขุมพลังหรือแม้แต่ออปชันและสเปคต่างๆ ที่สุดเลยอยากให้มองว่า ข้อสำคัญในการเลือกซื้อรถ คือพฤติกรรมของผู้ใช้งานและสไตล์ของแต่ละคน เพราะถึงแม้เทรนด์โลกกำลังเปลี่ยนไปจนทำให้หลายคนเริ่มหันมาใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะเปลี่ยนในตอนนี้ และจริงอยู่ที่รถไฟฟ้าอย่าง Tesla อาจจะมีลูกเล่นและฟีเจอร์ล้ำๆมากมาย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะตอบโจทย์ทุกคนเช่นกันสำหรับ Honda Accord เป็นรถซีดานที่สามารถขับทางไกลได้สบายๆ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องแวะชาร์จรถระหว่างทางเหมือนรถไฟฟ้า กลุ่มลูกค้าที่เหมาะกับ Accord ก็น่าจะเป็นคนที่ต้องการซื้อความสบายใจจากแบรนด์ที่คุ้นเคยไว้ใจได้ และพร้อมไปด้วยศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั้งประเทศ ส่วนดีไซน์ภายในก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Accord ที่โมเดล 3 เทียบไม่ติด ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราและความพรีเมียมดูภูมิฐาน ในขณะที่ Tesla จะเน้นความมินิมอลมากกว่า อีกกลุ่มลูกค้าที่น่าสนใจมากๆ คือกลุ่มบริษัทใหญ่ๆ ที่ต้องการรถคันใหม่มาแทนรถคันเก่าใน fleet เปลี่ยนรถประจำตำแหน่งให้กับผู้บริหารผู้จัดการหรือเซลล์ในบริษัททีเดียวหลายสิบคัน ซึ่งค่ายรถอย่าง Honda ก็สามารถทำราคาพิเศษให้กับลูกค้ากลุ่มนี้ได้สบายๆ ก็ยิ่งเป็นแต้มต่อให้ทางค่าย สามารถเจาะตลาดนี้ได้ง่ายกว่า ขณะที่ Tesla ยังไม่มีการเสนอขายรถยนต์ให้ fleet ในตอนนี้ และหากต้องการซื้อรถ Tesla ก็ต้องสั่งจาก Shopee เอ้ย เว็บ Official อย่างเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ แน่นอนว่ากลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและอยากจะสัมผัสความล้ำสมัย Model 3 ก็ถือเป็นรถไฟฟ้าตัวเลือกต้นๆในตลาดตอนนี้ อีกประเด็นที่ควรคำนึงถึงหากจะซื้อรถไฟฟ้า คือสถานีชาร์จ ที่ถึงแม้ตอนนี้จะกำลังขยายอย่างต่อเนื่อง แต่ก็อาจจะยังไม่ครอบคลุมมากพอ รวมไปถึงต้องมีพื้นที่ในบ้านเพื่อติดตั้งตู้ชาร์จ AC หรือคอนโดที่มีตู้ชาร์จไฟสำหรับชาร์จตอนนอนพักอยู่ที่บ้าน จะได้ไม่ต้องไปชาร์จแบบ DC ตามจุดต่างๆ แถมยังยืดอายุแบตเตอรี่ได้อีกด้วย ถึงแม้ Accord โฉมใหม่ Gen ที่ 11 อาจจะเป็นรถ plain ๆไม่ได้หวือหวากว่า Tesla เท่าไหร่ แต่ด้วยชื่อเสียงของแบรนด์ที่ได้ยินทีไรก็อุ่นใจทุกครั้ง รวมไปถึงระยะทางที่วิ่งได้สบายๆ ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องแวะชาร์จตรงไหน บวกกับที่ Honda เองก็มีศูนย์บริการครอบคลุมอยู่ทั่วทุกพื้นที่แล้ว ก็น่าจะเป็นจุดขายสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ยังไม่พร้อมปันใจให้รถไฟฟ้าก็ได้นะ และคุณล่ะครับ อยากขายรถคันเก่าและเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าไหม หรือยังชอบ Accord โฉมใหม่คันนี้กันอยู่หรือเปล่า มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ